ขอไอ้นัทมีไหมเน็ตอะ
ใคร
มึงอะ
ที่นี่เขาไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยครับผม
หน้าตาไม่กวนตีได้ แต่คนมาไม่ได้ ออกไปเฮ้ยลุยไปเฮ้ย
เดี๋ยวปักกันแล้วตามไปติดๆตามไปติดๆข้ามไปเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในจังหวัด อะไรวะก๊อฟ จังหวัดแพร่ ตอนนี้เราก็ไปตูบน้ำปัวแคมปิ้งนะครับผมเดินทางมาประมาณตี 5เพิ่งถึงนี่เอง อันนี้ก็คือ ยานพาหนะที่เราขับมานะครับ ดูสภาพ
ยานะ นี่มันเครื่องบินครับ
ขี้ฝุ่น ฮะอะไรนะ
เครื่องบินครับ
เครื่องบินแหละ
เครื่องบินเจ็ต
เฮ้ย แต่ถ้าเป็นสาวอะ เย็ดเลยครับ <laughs> ดูฝุ่นเคอะ
เหยียดที่ขา
สภาพไม่น่าขึ้นภูเขาได้นะครับเนี่ย
ข้าว
กินข้าวเสร็จก็ น่าจะนอนต่อนะครับเพราะว่ามีพลขับรถแล้ว
กูไม่ขับแล้วกู
จ้าง เพลงด้วยครับผม
ฮะ
เดินกลับละ
จ้างโหจ้างแพงบ่นจะ อันนี้ก็คือสภาพรถนะครับ
ไม่เคยล้างเลยครับ
แอร์ไม่ดี
กูจะบอกว่า
ฟิล์มไม่ได้ติด
ไม่เคยล้างเลยครับ
ร้อน
นิดหน่อย
ร้อนมาก ร้อนมาก
ร้อนเลยกูขับรถเดี๋ยวฝั่งนี้แม่งแดดออกกูเลยเวน นี่ผาย
ไป ออกผจญภัยกันต่อดีกว่า หลังจากขึ้นเขามาเมื่อกี้รถความร้อนขึ้นมากเลยจอดพักแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องยังร้อนเลย จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ระหว่างที่มีปัญหาอะไรนิดหน่อยนะครับก็มา ร้านกาแฟ เราจะไปถนนเลข3นะครับแต่ รถน่าจะ ต้องพักสักแป๊บหนึ่ง ก็เลยมาแวะกินกาแฟกันนะครับ เดินทางกันต่อไป ถนนเลข3วู้ฮู้ ครับและนี่ก็คือถนนเลข3นะครับที่นักท่องเที่ยวชอบมา ถ่ายรูปกันนะครับ ดูอย่างไอ้คนนู้นด้วยครับผม
โอ้โหนายแบบระดับโลกครับ สุดยอด อินดี้ อินดี้จริงๆครับ โอ้โห ขนาดแว่นยัง cool รถมาชนกูก็ไม่รู้อะไม่คงไม่รอดสามคนอะ
โอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้
โอ้ไม่
โอ้เชดโอ้เยส
โอ
โอ้้อะไรวะน้า ออกไปเฮ้ยลุยไปเฮ้ยไปเลยดูดิ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา
ซ้าย ขวาแล้วตอนนี้
ไปดิเอ้ยไปดิเอ้ยเอ้ยไป
ถึงสักทีนะครับผม
กูหาไม้รอน
เราก็ไปพักรถรอสักแป๊บหนึ่งนะครับโอ้น้ำสะอาดอยู่
เฮ้ยเอาตรงนี้ว่ะนี่
เฮ้ย
สวยสวยก๊อฟได้
ตรงนั้นเลย โอ้ ยอด น้ำสะอาดมากเลย มีคนมาจับปลาหว่านแหด้วยนะครับผม เป็นที่ กินดินเนอร์กันนะครับผมที่ตรงนี้ส่วนตรงนู้นก็เป็นคฤหาสน์ของ ผมเอง ให้ระเบิดไปเลยเหรอ
นี่มันหมูย่างนะครับ ผมกำลังจะย่างหมูย่างให้กินนะครับ
หมูย่างอะไรครับเนี่ย
หมูย่างครับหมูย่างอบน้ำนมครับ เป็นบ้าแล้วกู
<laughs>
เหี้ยอะไรตายยัง
ยัง
ยังไม่ตายเหรอ นี่มันตัวอะไรเนี่ยโอ้โห แมงสาบเหรอจะกัดกินโชว์แม่งเลย
เอาดิ ดังดังดัง สั่งรอหมู นี่มีสองอย่าง ถ้าพี่สมมติปล่อยยิงฉุบ ถ้าสมมติพี่แพ้พี่จับอันนี้แล้วแบบมาคุมหัวแล้วผมถ้าผมชนะปุ๊บผมจะฟาดหัวพี่มา
มา
เอาไหม เอาไหม
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยมึงไหวพริบดีไว้ฮะ
รอบแก้ตัวเปล่า
อย่าอะไร
ไอ้ผม หล่นเองอะ
กูว่าเลิกเล่นเถอะเดี๋ยวหาย
อ๋อ
เด้ เข้ากันเลยเว้ย มา
หนึ่งสอง
บ้าไปแล้วว่ะตอนนี้นะครับผมจะกินวาซาบิโชว์นะครับกินให้เด็กมันดูครับ เด็กมันไม่เคยกินวาซาบิเดี๋ยวคอยดู ดูนะครับ กลมกล่อมครับ
อะไรกลมกล่อม
โอ้โห คือสมองเลยครับ ชอบชอบ
โอ้โหกินมาถึงนี่เลย
ชอบ กินเลย
กินอะไรอีกอะ
อันนี้ของเองครับ เอามาเลย
ใส่วาซาบิเนี่ยนะแล้วพี่กินกันแล้ว
วาซาบิ กินมาแล้วครับ
นะยังไม่เห็นเลย
กินมาแล้วอันนี้ของเองพี่กินมาแล้วเมื่อกี้
น้อยใจวะ
เอาเลย เอาจริงวะก๊อฟ
นะทำหน้านิ่ง
นะเห็นไหม มันไม่เห็นเป็นไรเลยวะ ก๊อฟมันบอกอยากโดนเยอะวะตรงนี้วะ เป็นไง
ออกหู ออกหู
รู้สึกดีไหม แม่คิดถึงพ่อแม่เหรอ
ตอนนี้เราก็อยู่ ที่หาดส่วนตัวของผมเอง สุดยอด ก็ ไม่เห็นมีใครมากางเต็นท์สักเท่าไหร่เลยนะที่นี่ น้ำก็สะอาดดี แต่เต็นท์นี้ครับมีเต็นท์เดียวแล้วก็ ไปทำอะไรกินกันตรงโน้น แล้วก็ไม่เห็นมีใครเล่นน้ำเลยตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงจะ6 โมงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา
สวัสดีครับ
ทุ่มครึ่งแล้วนะครับผม
ว่าไงครับ
ได้ยินแต่เสียงน้ำครับผม ไร้อินเทอร์เน็ต ตอนดึกๆเราก็มาแล่เนื้อกันนะครับ
เอาฮอทดอกอุ่นเลยครับ
ขอสักชิ้นดิครับขอบคุณครับอันนี้เป็นอะไรเนี่ย ซี่โครง
ซี่โครงกวาง
กวางเลนเดียวใช่ไหมห้ามสวนรถ เพราะว่าเป็นกวางเลนเดียวเฮ้ มืดหน่อยนะครับ ได้ เหนียว
เป็นซี่โครงหรือเป็นอะไรครับ
อันนี้คือบุคคลไม่อาบน้ำนะครับรู้จักทริปน้ำไม่อาบปะ
รู้จักไหมครับ ยอยอหอครับ
แปลว่า เป็นไง ชีวิตเขาก็มีแค่นั้นแหละ ไม่พ้นเรื่องนี้เลยจริงๆชีวิตมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่หี
เอา ให้สุดไง
หยุดที่อะไรรู้ไหมหยุดที่เอด <laughs> อันนี้ก็คือพยายามหา สัญญาณอินเทอร์เน็ต
สัญญาณ GPS ครับ
เพื่อจะเปิดเพลง
เพื่อจะเปิดเพลงครับ รู้สึกเซ็งมากเลยครับไม่มีอินเทอร์เน็ต
ทำไมมันแกว่งอย่างนี้วะ
น้ำบรรยากาศน้ำเย็นมากครับเย็น
เฮ้ย ขึ้นได้แล้วเว้ย ยอด
โอ้โหพระเจ้าน้ำเย็นจังเว้ย
ถ่ายท่านี้ดูดิ
อปจาเฮเฮเฮ
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่ง
เอ้ยเป็นวิวเป็นวิว
เฮ้ยมันเล่นอย่างนี้เปล่าวะพี่ปาร์ค พี่ปาร์คเอ้ยนั่น
เฮ้ยเนี่ยมันได้เนี่ยสวยมึงดูดิ เนี่ย
เปียกเนี่ย
มันสวยเลยเห็นไหมเนี่ย เอ้ยน่ะเห็นมาสวยเลย มึงเอ้ยน่ะเห็นปะมันถ่ายแบบธรรมชาติอ่ะ
พี่ปาร์คขี้เกียจโอ้เพื่อนเนี่ย เช้าเราก็จะมาเล่นน้ำอีกทีนึงนะครับ
ครับ
ก๊อฟตื่นเล่นน้ำ
กระเป๋าเอง
เราไปเอาเรือส่วนตัวของเรากันดีกว่า เย็นชื่นใจ
ลงน้ำแล้วนะครับ คอยดู โอ้โห
เย็นชื่นใจ
น้ำเย็นมากเลยครับ
สอเสียบปลั๊กสอเสียบปลั๊กจะทำยังไงเสียบปลั๊กไปแล้วเสียบปลั๊กไปแล้วตามไปติดๆตามไปติดๆข้ามเลยมันเดินไปยังไงเฮ้ยมันเดินเข้าเส้นชัย เมื่อกี้โกโปรก็พังไปแล้ว แต่ก็กันน้ำว่ะ อันนี้ก็ถ่ายในกล้องมือถือ นี่บรรยากาศ โอ้เจ้า
เออ กูว่าใส่รองเท้าอะ
เออ ดีสุด
เออ เนาะ นี่ครับสถานที่
สวยเนาะ น้ำใสด้วย
น้ำใสครับ ปลาเต็มเลยครับ เดินไป นั่นไงครับ นั่นไงครับ อะไรครับ
อันนี้ <laughs> เอ้ยอันนี้เป็นจริง
เป็นจริงๆครับ
นี่ยังสวยงามครับ ไม่มีใครเลยหน้าเนี้ยดูดิ ลองถ่ายไปตรงนู้นสวยอยู่ โอเค พอพอพอ ก็จะกลับแล้ว ตอนแรกนึกว่าคันนี้จะไปไม่ถึงซะแล้วนะ มีปัญหาเยอะเลยระหว่างทาง ความร้อนขึ้น ก็จบไปอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับไปที่ สถานที่ตูบน้ำปัวแคมปิ้งนะครับ คลิปหน้าจะทำอะไรฝากติดตามด้วยครับผม แล้วก็เผื่อจะมารีวิวรถคันนี้ด้วย โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณครับ